เปลี่ยนบรรยากาศไปดูสถานการณ์ทางการเมืองกันบ้างนะคะ ชั่วโมงนี้ดิฉันต้องใช้คำว่าไม่มีที่ไหนคึกคักเท่าศรีสะเกษ
ครับ
ลืมไปเลยคำว่าชาวนากับงูเห่า เพราะอะไร เพราะถ้าไม่ใช่คาราวานเพื่อไทยที่ยกไปศรีสะเกษ
คิดว่าจะร้องเพลง
ยัง
ไม่ใช่ใช่ไหม
เพราะว่ามันมีหลายเพลงไงชาวนากับงูเห่าแล้วมันมีเรื่องของไล่หนูตีงูเห่ามันไม่มีเพลงไงเดี๋ยวร้องเดี๋ยวจะหาว่าไม่ชอบทำ
โอ้ <laughs>
นะคะ ลืมไปเลยชาวนากับงูเห่านะคะ เพราะว่าคาราวานเพื่อไทยที่ยกทัพไปที่ศรีสะเกษเนี่ยนะคะ ไปจัดกิจกรรมไล่หนูตีงูค่ะคุณผู้ชม แน่นอนนะคะว่าไฮไลท์เมื่อวานมีอยู่หลายกิจกรรมด้วยกันเดี๋ยวลองประมวลให้ฟังทีละท่อนนะคะ แต่ภาพที่เห็นชัดก็คือมวลชนที่ไปรอรับพลพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะ ไปกันแน่นสนามบินแล้วหลายจุดมีไฮไลท์ที่ฝากไปถึงพรรคเพื่อนบ้านด้วยค่ะ เริ่มจากจุดนี้ค่ะไปดูบรรยากาศการลงพื้นที่กิจกรรมครอบครัวเพื่อไทยภายใต้ชื่อกิจกรรมไล่หนูตีงูเห่าภาพนี้ศรีสะเกษค่ะ สนามบินศรีสะเกษนะคะคุณผู้ชมแฟนคลับไป รอต้อนรับแม้ใส่เสื้อแดงมาต้อนรับกันแน่นเลยค่ะ งานนี้นำโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย นายณัฐวุฒิใสเกื้อ คุณหมอชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคแล้วก็นายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย แต่คนดังอย่างคนนี้พานทองแท้ชินวัตรก็ไปด้วยรวมถึงมีแกนนำหลายคนคนสำคัญอีกเพียบสสอีสานอีกเยอะค่ะ งานนี้เข้าไปกัน3เวที3อำเภอคือ1อำเภออุทุมพรพิสัยอำเภอราศีสไลแล้วก็อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษแต่ที่คึกคักที่สุดนะคุณธีรเดชไปดูภาพนี้เวทีแรกบ้านหนองแคนอำเภออุทุมพรพิสัยเขตพื้นที่ของนายอาสพลสันไตรภพสสภูมิใจไทยค่ะเรียกได้ว่าเวทีนี้ไปเยือนเหยียบถิ่นภูมิใจไทย แล้วที่นี่มีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสครบทั้ง9เขตนะคะคัดกันมาเด็ดๆเลยค่ะไฮไลท์อยู่ที่เขต4เขต5และเขต8เรียกว่าเป็นการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสที่จะมาแข่งขันกับสสเพื่อไทยเดิมที่มีแนวโน้มสูงจะย้ายพรรคก็คือคุณหมอภูมินทร์ลีธีระประเสริฐนะคะจะลงแทนคุณหมอจาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์ นายอมรเทพสมหมายที่จะลงแทนนายธีระไตรสรณกุลและนางสาวนุชนาถจารุรัชกุลที่จะลงแข่งขันกับนางผ่องศรีแซ่จึงคนนี้โหวตสวนมติพรรคเพื่อไทย
คืออีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญครับคือการไปพบปะกับชาวศรีสะเกษนะฮะของนางสาวแพทองธารครับที่ได้รับการต้อนรับแบบเรียกได้ว่าจัดเต็มเลยฮะ มีเสียงปรบมือโห่เชียร์กึกก้อง มาถึงอีสานทั้งทีก็ต้องว่าวอีสานหน่อย งานนี้เนี่ยมีคนกระซิบมาว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยซุ่มซ้อมมาอย่างดีครับออดอ้อนเต็มที่ แม้จะมีเชื้อจากทางเหนือแต่สำเนียงนี้ได้ครับ ไปฟังลีลาสักหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
ชาวศรีสะเกษ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวศรีสะเกษทุกคนเด้อ สบายดีบอ คุณพ่อกับคุณอาฝากมาบอกว่า กึ้นทอดหลายแท้ กึดทอดกึดทอดมากๆ วันนี้นะคะดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมาก แล้วก็ดีใจอย่างมากๆค่ะ ที่ในที่สุดก็ได้มาพบพี่น้องด้วยตัวเองค่ะ
คุณวิภาพรมีซับไตเติลให้หน่อยได้ไหมฮะแรกๆเขาพูดว่าอะไร
สวัสดีพี่น้องชาวอีสาน สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะได้ค่ะสำเนียงมาได้ละสำเนียงมาได้แล้วแต่ว่าคำต่อๆไปมันอาจจะยากนิดนึง
สำเนียงได้เลยไหม อืม
คิดฮอดก็คิดถึง
อ๋อคิดฮอดนะฮะ
คิดฮอด
คือว่าบนเวทีคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยพยายามจะสื่อสารก็คือว่ามีการยกเอาคนในครอบครัวชินวัตรนะครับทั้งคุณพ่อคือว่านายทักษิณแล้วก็คุณอา นางสาวยิ่งลักษณ์นะครับมาเป็นจุดขายเล่าถึงความฝันประสบการณ์ทำโครงการต่างๆให้ชาวบ้านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พร้อมกับมีการขอคะแนน เหมือนเช่นช่วงที่ทั้งสองคนเคยมาอีสานแล้วก็ชนะการเลือกตั้งจนได้เป็นนายกรัฐมนตรี ผู้สื่อข่าวก็พยายามเรียบเคียงถามคุณอุ๊งอิ๊งนะครับเหมือนกันว่าลงพื้นที่ขนาดนี้เราอารมณ์แบบนี้ ชาวบ้านเชียร์ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปจะลงบัญชีแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยหรือไม่ แต่จนถึงตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับเธอยังคงแบ่งรับแบ่งสู้อยู่ แต่ก็ย้ำว่าพรรคเพื่อไทยจะพยายามลงพื้นที่ไปหาพี่น้องในหลายพื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะครับ
ตอนนี้สิ่งที่อิงพร้อมที่สุดคือการพบปะพี่น้องประชาชน และการยืนยันในจุดยืนของพรรคเพื่อไทยที่มีมาตลอดตั้งแต่ยุคไทยรักไทยค่ะ อนาคตมาข้างหน้า อิงคิดเสมอค่ะว่าเราเองก็ต้องหาคนที่เหมาะสมที่สุดเพื่อประชาชนค่ะ
นอกเหนือจากคุณอุ๊งอิ๊งที่ขึ้นเวทีนะคะ คนนี้อีกหนึ่งคนก็จับไมค์บนเวทีเหมือนกันค่ะ นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเพิ่งรับหน้าที่ผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยขึ้นปราศัยที่ศรีสะเกษนะคะ ก็ระบุว่าสสศรีสะเกษพรรคเพื่อไทยหายไป3คน แต่ว่าไม่ต้องห่วงจะกวาดกลับคืนมาทั้งหมด การเลือกตั้งรอบหน้าจะได้ที่1ไม่พอต้องชนะแบบแลนสไลด์คือเพื่อไทยเขายืนยันคำว่าแลนสไลด์มาตั้งแต่การเลือกตั้งรอบที่แล้วนะคะ คือนายณัฐวุฒิให้เหตุผลว่าที่ต้องแลนสไลด์เพราะว่างานนี้ต้องไล่ทั้งหนูและต้องทำให้งูอกแตกตาย เรียกกันว่าพอพูดประโยคนี้ก็ปลุกเสียงเชียร์กันเต็มที่ค่ะ
แต่อีกด้านหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับตอนช่วง3 ทุ่มวันเดียวกันเนี่ยนะฮะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ รวมถึงเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยคนนี้เขาไม่พูดเยอะครับ เขาโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวบอกว่าคนภูมิใจไทย หัวใจคิดบวกยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือน มีการติดแฮชแท็กด้วยศรีสะเกษยกทีมและก็ติดแฮชแท็กพรรคภูมิใจไทย สำหรับภาพที่มีการโพสต์นะฮะว่ามีสสศรีสะเกษพรรคภูมิใจไทยปัจจุบันและก็สสที่จะย้ายมาสังกัด แล้วก็ลงสมัครในนามพรรคภูมิใจไทยในอนาคตรวม 6 คนก็คือนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติสสศรีสะเกษนะครับนายอัศพล สารไตรภพสสศรีสะเกษนายปวีณแซ่จึงอดีตสสศรีสะเกษพรรคเพื่อไทยนายจตุรงค์เพ็งนรพัฒน์สสศรีสะเกษพรรคเพื่อไทยนายธีระไตรสรณกุลสสศรีสะเกษพรรคเพื่อไทยแล้วก็นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกรัฐบาลนะครับ
ค่ะพร้อมข้อความทิ้งท้ายระบุว่าไม่มีหนูไม่มีงูเห่ามีแต่คนบ้านเราที่พัฒนาแขกทุกท่านที่จะมาช่วยพัฒนาบ้านเรายินดีต้อนรับ เผ็ดร้อนจริงๆค่ะ
ครับ